ครับผมตอนนี้แค่ก็รอคิวเพิ่งเพิ่งลงคิวมาจากซ้อมครับฉากแค่ประมาณเล่นได้ได้เล่นไม่ประมาณ ห้ารอบครับหัวหน้าบ่ยอมหัวหน้าต้องแบบว่า ต้องให้เล่นต้องเป๊ะเพิ่นจั่งสิให้เซาครับ เมื่อยครับ แต่ก็สู้ๆครับผมเพื่อแฟนเพลงที่เข้ามาซื้อบัตรในการชมในกลุ่มปิด ครับ
เดี๋ยวนาคสิเก็บของให้ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่อ้ายกินเด้อ
นา ไอ้กลับมาเมื่อยๆเนี่ย กำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลย แต่ว่าตอนนี้นะ หิวแนวอื่นหลายกว่าแม่นาค เป็นบ้าบ่ไม่มาก แต่ว่าตอนนี้นะ ไอหิวแนวอื่นแนวอื่นหลายกว่าแม่นาค
เป็นบ้าบ่อ้ายมาก
ไม่อยากอายลูกติ
บ่อยากอายลูกติเดี๋ยวนี้
อายอย่างนอนนา แดง ขึ้นไปนอนอยู่ผีสะกอนเด้อแดงเด้อ ให้ลูกเข้าอยู่นี่สะก่อน นา ไอ้นะคิดหอยคิดถึงนาหลายอีหลี
<laughs>
เกิด
นี่แหละครับ พอคำผาน พอของคำผาน
ไอ้ซีผมมันสิ
อืม อยากสิผมแล้วท่านก็อยากสิผมนำเอา
เขาเห็นน้อยเขาเห็นเวลาเขาสิไล่สดเขาเห็น
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ดอีหยังเสร็จเนี่ย
จัดระเบียบผมครับ
นารู้บ่ว่า
จะระเบียบ
ไอ้คิดฮอดนา
แค้นกับเฮ็ดหัวหน้ากับเฮ็ดให้สินะเฮ็ด
<laughs> เออต้องเฮ็ดเด่นนั่นเองก็เฮ็ดไปนั่นตัวนั้นเห็นว่าจับผมกับซ้ำเฮ็ดเด่นนั่น เออนะ
จัดระเบียบผม
จัดระเบียบผมครับ
ไอ้มันแต่นั่นมีหกละศูนย์ศูนย์
<laughs> ฉากเลิฟซีนครับผม อุ้ยฉากเลิฟซีนกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เอาดอแล้วหนึ่ง
ฮะ อื่นแล้วถ้านี้ก็สิลงมาหา หน้า เดินออกมาพี่บ้าออกมาเลยต้น
พี่มาก
หน้า อันนู้นรู้แรงมักหรือไอ้ก่อนหนูจะอ้อยออกไปได้ หน้า
พี่มาก โอ๊ย
หน้าเพียงหน้า หน้ากลับไม่มีไง ถอดผ้าไปอาบน้ำล้างตัวซะก่อนนะ
พี่มากกลับกลับมาเมื่อยๆถอดผ้าไปอาบน้ำซะก่อนได้
นา บ่เพียงดอกไอ้กินหอดนางไหมไอ้อยากกอดเมียของไอ้เดียวนะ
นาคว่าไอไปอาบน้ำก่อน
นา ให้ไอ้กอดนางซะก่อนเนาะบอกให้ถอดก็ต้องถอดตัว
บอกให้ถอดก็ต้องถอดตัว
ได้ได้ได้นะเดี๋ยวถอดผ้าก่อนก็ได้ นะ แล้วลูกของเขาเป็นจังไดแน่นี่นะ ลูกของเขาเดี๋ยวรู้แล้วมากกว่าเดี๋ยวความกินหอดได้ได้พอไอ้ถอดผ้าแล้วเดี๋ยวลูกของเขาเป็นจังไดแน่นี่นะ
พี่มา
นะ นางรู้บอกว่า ไอ้กินหอดหนักแห้งแห้ง นางเป็นจังไดแน่ ลูกของเขาน่ะนะ บักแดงน่ะนะ เดี๋ยวไปเงียน ยึดทางบ้านจะไอ้ เก่งเอาลงมาเลยนะ
อยู่เทิงบ้านจ้ะไอ้
กลับมาเมื่อยๆไอ้ก็อยากเห็นหน้าลูก ป๊าด ป๊าด บักแดง เฮ้ย รอได้พอมันอีหลีเลยนะ พี่มาเดี๋ยวนาสิเก็บของให้ เดี๋ยวนาสิเก็บของให้ เดี๋ยวนาสิเก็บของให้เห็นแล้วอยู่นอกกินไอ้กินเด้อ ประมาณนี้
พี่มา